สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout ทุกคน ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าของแดงไม่ออกฟาร์มก็ไม่ได้ทุกคน <laughs> คุณดูตังเปิดคลิปผมดิ <laughs> มีเท่านี้เลยทุกคน โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเปิดกุญแจ2ดอกนะทุกคน มีคนขอมานะผมของช่องเขา แล้วก็กุญแจเล้าอาคาร C ของนอตริกนะผม เป็น2ดอก ดอกแรกเราจะไปที่ช่องเขาก่อนนะผมไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะผม ช่วงนี้ก็ของแดงก็ไม่ค่อยออกอย่างที่บอกครับผมเงินก็ผมติดลบหนักมากเลยตั้งแต่ไปทีวี แล้วก็ จะไปทำคลิปที่ท่าเรือต่อนะผม โอเค พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับผมสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Top Up Shop เติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเซฟ 4 ช่อง หรือว่าเซฟ 6 ช่อง แพ็กเกจ VIP สิทธิพิเศษต่างๆ สามารถไปจัดได้เลยนะครับ ราคาถูกกว่าเราเติมเองแน่นอนเพียงแค่ใช้ UID เท่านั้น นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นอีกมากมาย ส่วนช่องทางการเติมก็มีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ผ่านช่องทางแฟนเพจ Top Up Shop เติมเกมราคาถูก วิธีที่ 2 ผ่านช่องทาง LINE อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เติมถูกเติมไว สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้เลยต้อง Top Up Shop เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างอย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับ มาครับผมรอบที่ 1 ครับผม นี่เลยในนี้ก็จะมีเซฟ1ใบนะผมแล้วก็กล่องอาวุธขั้นสูง1กล่องแล้วก็ แจ็คเก็ตสูทฤดูหนาว1ตัวนะผมโอเครอบนี้ได้ที่ 6,000 แล้วก็ตรงนี้ล่ะ ในแจ็คเก็ตบางทีมีกุญแจ drop ด้วยนะ แต่มันไม่มีไงล่ะ กล่องอาวุธขั้นสูง โอ้เป็นกระสุนเจาะ4นะผมอันนี้นัดละ327นัด 8,100 นะผมยอดรวมได้ที่ 14,100 นะผมรอบที่2ครับผม ไปแบบเร็วๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันมี2ดอกที่เราต้องไปเปิดนะครับผม หวังว่าจะมีอะไรดีๆให้ดูเฮ้ย4ช่อง เป็นถังน้ำมัน <laughs> ถังแก๊สครับผม โอเคเดี๋ยวราคาเดี๋ยวค่อยดูครับผม อันนี้ 2,000 ได้อยู่นะ 7,000 9,000 แล้วก็ 2,000 ครับผม โอเคในนี้ก็ไม่มีอะไร รอบนี้ได้ที่ 18,000 ครับ รอบที่3ครับ หวังว่าจะมีของดีๆให้เราดูนะครับผม ราคากุญแจอยู่ที่ 200,000 นะครับผม ได้ของม่วงมา2ชิ้นครับผม ราคานี้ 6,000 หรือเปล่า2ชิ้น 12,000 นะครับ มีแต่ของช่องเดียวเลยป่ะทุกคน รอบนี้มีบอสเกิดด้วยนะ โอเคมีสแตมป์ตรงนี้ 3,000 แต่ว่าผมไม่ได้เก็บมานะครับสแตมป์จริงเก็บไปได้นะทุกคน โอเคไม่ได้อะไร เหมือนบอสจะเข้ามาแล้วครับมาตัดไปรอบถัดไปแล้วครับผม รอบที่4ครับ อุ้ย ใจเย็น ใจเย็น <laughs> มันก็ยิงแรงเกิน มาดูในเซฟดีกว่าครับผมCPU C ว่ะทุกคน ไม่ใช่ CD นะ CPU อันนี้2อันชิ้นละ 3,000 อุ้ยปืนอะไรวะเนี่ย AR 30แน่เลย เปิดมาเป็น โอ้โห M16 ทุกคน อันนี้ 2,000 เก็บไปได้ครับผม โอเค รอบนี้ได้ที่ 8,000 ครับผม อันนี้ล่ะ ไม่มีเลยทุกคน โอเค ขอเย็บก่อนครับผม มา ตัดไปรอบถัดไปแล้วครับ รอบที่5ครับผม มันเห็นอะไรขาวๆ สแตมป์อันนี้ 15,000นะครับผม ราคา แต่จริงๆราคาตลาดน่าจะไปไกลแล้วนะ น่าจะขึ้น 20,000 แล้วมั้ง 4ช่อง โอ้โห 7,000 แล้วก็ 5,000 นะครับผมเชือก ปืนอะไรเนี่ย โอ้โห ปืน อันนี้คืออะไรเนี่ย 3,000 เก็บมาได้ครับผม อันนี้ 2,000 กล้อง เก็บมาด้วยแล้วกัน บวกอีก 5,000 ครับผม ได้ที่ 35,000 ครับผม รอบนี้ถือว่าขึ้นหลัก3แล้วนะ รอบต่อไปหวังว่าจะดีขึ้นนะ โอเค รอบที่6ครับผม ดูในเซฟก่อนเลย เฮ้ย สิงโต สิงโตมาทุกคน วิจารณ์ด้วย อุ้ยทำไมมัน drop ของ เป็นครั้งแรกนะที่มันของราคาแพงอยู่ด้วยกันแบบนี้ สิงโตนี้ผมคิดในราคา 450,000 แล้วก็จาน 55,000 แล้วก็มีของม่วงอีกชิ้นหนึ่ง 5,000 นะครับผม อันนี้ เดี๋ยวนะ แต่เซฟเราไม่มีนี่แหละมันไม่อุ่นใจตรงนี้ครับผม โอเค ของที่ได้เมื่อกี้ 3,000 513,000 ทุกคน ในนี้ล่ะ โอเคได้เท่านี้ครับผม เราต้องไปวัดกันอีกทีนึงว่าเราจะออกได้ไหม <laughs> สรุปบอกได้ไหมเนี่ยเหรอทุกคน อยากรู้ไหม ไม่บอกดีกว่า ปล่อยให้เป็นความลับ <laughs> หัวเราะแบบแห้งๆครับผม นั่นแหละครับทุกคน สี่ช่อง โอ้โห ไม่ใช่ป่ะทุกคน อันนี้ 5,000 8,000 ครับผม อุ้ย กล้องนี้ สโคปนี้แพงอยู่นะ อันนี้มัน 10,000 จริงๆมันอยู่ 15,000 หรือเปล่า อ่ะผมตีให้ 10,000 นะครับผม 18,000 ทุกคน ในนี้ล่ะ นี่ไง โอเค ได้เท่านี้ครับผม รอบนี้ได้ที่ 18,000 รอบที่8ครับผม ช่องเดียว ล้วนๆเลยครับผม ม่วงเต็มเลย เงินอีก 3,000 อันนี้3 6 9 เป็น 9,000 ครับผม ไล่แบบเร็วๆเลย ถึงหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะ 9,000 นั่นแหละ นี่ไม่มีเลย มีใครเคยได้ปะของแดง2ชิ้นอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยทุกคนในเซฟเดียวนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม 9,000 รอบนี้ รอบถัดไปครับ รอบที่9ครับผม ยาวๆแบบนี้ไม้เท้าแน่นอน เปิดมาเป็นนี่ไงครับผม นั่นแหละทุกคน ไม่ใช่ไม้เท้าวะทุกคน มันแย่กว่าไม้เท้า ตอนแรกดีใจแล้วนะว่าเป็นไม้เท้า โอ้ อันนี้อีก 3,000 ครับผม ยอดรวมแล้วที่เราได้ก็คืออันนี้ 3,000 อุ้ย อันนี้ 25,000 ครับผม โอเค เก็บอันนี้ลงครับผม ต้องเลือกเลยครับผม นี่แหละเซฟเราเล็กนะผม รอบนี้ได้ยอดรวมที่ 39,000 นะครับผม อันนี้ 25,000 อันนี้ 8,000 แล้วก็อันนี้ 3,000 แล้วก็ของม่วงนี้อีก 3,000 รวมเป็น 39,000 ครับผม รอบสุดท้ายครับผม รอบที่ 10 สร้อยคอสักเส้นจะเป็นอะไรไป ใช่ไหมทุกคน นี่ไง เป็นไง พัดลม <laughs> พัดลมว่ะทุกคน ไม่ใช่สร้อยคอ อย่าเพิ่งตกใจครับผม โอ้ อันนี้ 7,000 3,000 แล้วก็ 7,000 ครับผม 14 15 16 17 17,000 ทุกคน ไล่แบบเร็วๆเลยทุกคน ตรงนี้ล่ะ กุญแจ ไม่ใช่ว่ะทุกคน ของม่วงไม่มีเลย โอเคครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับกุญแจห้องนอนหลักบ้านพักริมทะเลนะครับผม ยอดที่เราได้ทั้งหมด 10 รอบก็คือ 683,100 ทุกคน ซื้อกุญแจมาราคา 200,000 นะทุกคน กำไรค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ผมรอบสิงโตผมไม่ได้ไง มันก็เลยลบไป 400,000 นะทุกคน <laughs> นั่นแหละทุกคน จริงๆมันได้กำไรเยอะอยู่ สงสัยรอบหน้าผมต้องเติมเซฟ6ช่องแล้วแหละทุกคน โอเคป่ะ เราไปดูดอกถัดไปดีกว่าครับผม ดอกต่อไปก็คือ กุญแจเล้าส่วนตัวอาคาร C นั่นเองทุกคนป่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันต่อเลยครับผม เราจะกดในโหมดปิดกั้นนะครับผม แผนที่นอตริกก็คือตรงนี้ โอเค สุ่มตีครับผมตามสไตล์ผมนั่นเองครับผม โอ้ รอบนี้จุดเกิดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม นี่เลย เราจะวิ่งเข้าในโรงแรมนอตลิกเลยครับผม ระหว่างทางรอบแรกเดี๋ยวผมจะเปิดห้องอื่นไปด้วยนะครับผม แต่ว่า หลังจากนำไปรอบนึงแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดแค่ห้องที่เราจะเปิดอย่างเดียวนะ บอทเยอะมากเลยครับผม เคลียร์บอทตรงนี้ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> เป็นไปได้อะวิ่งผ่านไปเลยก็ได้ กระสุนยิงไม่ค่อยเข้าว่ะขนาดเจาะขานะครับผม ต้องยิงขาเท่านั้นครับผม ตอนนี้งบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอเค ดอกที่หนึ่งของเราเราจะเปิดในห้องผู้จัดการนั่นเองทุกคน ใช่ไหม ห้องสำนักงานผู้จัดการอะไรนี่แหละทุกคน อยู่ข้างล่างแล้วครับผม นี่เลย ตรงห้องนี้เลย เปิดประตูเข้าไป ตรงนี้มีโอกาส drop กุญแจราคาแพงอยู่นะผมเนี่ยซองแดงเนี่ย เช็คด้วยนะครับผม ผมเคยได้กุญแจช่องเขามาอยู่รอบนึงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ รอบหรือสองรอบเราไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ด้วย มีโอกาส drop กุญแจราคาแพงครับ เช็คด้วยนะครับ โอเค ซองแดงตรงนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ยังไม่เคยได้เลยนะ ห้องนี้เลยนะครับผม กุญแจสำนักงานผู้จัดการนั่นเองครับผม อาคาร B ในนี้มีเซฟ1ใบ แล้วก็กระเป๋าเดินทาง1อันครับผม โอ้ได้เป็นแหวนเพชรด้วยทุกคน มาเก็บลงเซฟเราครับผม โอเค ไม่มีอะไร ไปขึ้นไปข้างบนครับผม กุญแจมันเยอะมากเลยนะของโรงแรมนอตลิกนะครับผม ห้องต่อไปก็คือ ตรงนี้กุญแจ200,000นะผม แต่ว่าผมไม่ได้เอามานะ ห้องแรกเลย ห้องที่เราจะเปิดก็คือห้องนี้ครับผม ห้องต่อไป B203 นั่นเอง ในนี้ก็จะมีเซฟ1ใบ คอมพิวเตอร์กองทัพ1เครื่อง แล้วก็ แจ็คเก็ตอะไรอะก่อสร้างเหรอ2ตัวครับผม นี่ตรงนี้ คอมพิวเตอร์กองทัพ เผื่อเจอของ60,000ครับผม ตรงนี้คือแจ็คเก็ตก่อสร้าง มันมีโอกาส drop กุญแจนะครับผม ต้องค้นด้วยนะ ยังไงเราก็เปิดเข้ามาแล้วครับผม โอเค ไม่ได้อะไรครับ ตรงนี้เช็คด้วยนะ บางทีมีของ drop บนโต๊ะคอมด้วยนะครับ ปะขึ้นไปข้างบนกันต่อครับผม โอเค ห้องนี้ จริงๆมันเปิดได้นะ ห้องนี้ก็50,000ไอ้กุญแจดอกสีส้มๆอะราคา50,000ชื่ออะไรไม่รู้ โอเค แวะมาดูเซฟฟรีก่อนนะผม ผมเคย drop ของแดงได้ด้วยนะ จากเซฟใบนี้นะครับ เคยได้อยู่สร้อยคอมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค เป็นวิทยุครับผม เก็บหมดทุกอย่าง ของม่วงของม่วงเอาหมดครับผม ตอนนี้จนมากเลย <laughs> โอเค รอบที่1นี่เลยครับผมห้องที่เราจะเปิด เหมือนข้างล่างจะมีบอสด้วยนะ แต่ว่าเรารีบเปิดรีบออกครับผม มา ในนี้มีเซฟไฟฟ้า1ใบแล้ว อุ้ย6ช่อง ผ้าฝ้ายทุกคน โอเค แล้วก็มีแจ็คเก็ตฤดูหนาว1ตัวครับผม อันนี้มันราคาเท่าไหร่อ่ะ 20,000 กับ 3,000 ใช่ไหม 3,000 โอเค 23,000 ทุกคนรอบแรก รอบที่2ครับ มีวิทยุวางบนโต๊ะด้วยนะ เราต้องเช็คบนโต๊ะด้วยนะครับผม บางทีเจอของม่วง drop ของแดงไม่เคยเห็นครับผม <laughs> โอเค อันนี้ 3,000 กับ 4,000 ครับผม ตรงนี้ล่ะ ได้ที่ 7,000 อันนี้ 3,000 อ่ะ เอามาด้วยแล้วกัน อันนี้ล่ะ โอ้ 4,000 อ่ะ เก็บมาด้วยครับผม เก็บหมดทุกคน 11,300 ทุกคน รอบที่3ถัดไป <laughs> เอาทุกอย่างทุกคน ถามว่าผมเคยได้ของแดงจากห้องนี้ไหม ตอบเลยนะผม ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยได้สักครั้งเลยทุกคน บางคนเขาบอกว่าดีมากเลยนะ แต่ว่าผมนี่ครับผมอย่างที่เห็นเลย มีแต่ม่วงรัวๆเลยนะ โอเค ไม่ได้อะไรเลย เมื่อกี้ 5,000 กับ 3,000 8,000 ทุกคน มารอบที่4ครับ รอบนี้จริงๆผมไม่เปิดก็ได้นะผมได้ของมาจากข้างล่างนะผม อันนี้ 3,000 6,000 9,000 ทุกคน ตรงนี้ล่ะ ไม่มีเลย โอเค เดี๋ยวผมต้องจัดกระเป๋าใหม่อีกทีนึง เพื่อที่จะเอาของม่วงที่มัน drop มานะผม มารอบถัดไปครับ รอบที่5ครับผม มันมีของแดงจริงด้วยเหรอทุกคน ทั้งซื้อเองทั้ง drop มานะครับผมกุญแจเนี่ย 4ช่อง นี่ไง เป็นไง เชือกล้วนๆทุกคน สแตมตรงนี้เก็บมาได้ครับผม ในนี้ไม่มี 5,000 4,000 แล้วก็สแตม 3,000 รวมกันเป็น 12,000 ทุกคน มารอบถัดไปครับผม รอบที่6แล้วนะครับ สแตม1อัน เจอแต่สแตมเนี่ยทุกคน <laughs> เห็นว่าผมเก็บมันก็ drop มาให้เยอะมากเลยนะ นี่ไง 5,000 กับ 5,000 13,000 ไม่มีครับผม รอบนี้ก็ได้ 13,000 ทุกคน มา รอบที่7ครับผม ผมบอกแล้วว่าเร็ว เร็วมากเลย <laughs> มีสแตมป์ drop บนโต๊ะด้วยนะครับ นี่ไง 2ช่องไม่มีซีดงซีดีอะไรทั้งนั้นทุกคน ม่วงล้วนๆทุกคน การน้ำมันนี้ราคาเท่าไหร่ 4,000 หรือเปล่า 4,000 บวก 4,000 บวก 3,000 11,000 ทุกคน นั่นแหละ บางทีก็ตรง บางทีก็ไม่ตรงครับผม อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มารอบถัดไป อันนี้ผมเปิดเซฟฟรีให้ดูก่อนครับผม รอบที่8ครับ ฟังบลูทูธอันนี้ 3,000 ครับผม อ่ะ เก็บทุกอย่างทั้งของขาวด้วยนะ ผมบอกเลย เอาทุกอย่างจริงครับผม ของ 2ช่อง นี่ไง กับเงินอีก 3,000 ครับผม 5,000 แล้วก็ 3,000 หรือเปล่า 14,000 อันนี้อีก 15,000 16,000 16,000 ทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ มารอบถัดไปครับผม รอบที่9ครับ ของแดงยังไม่มีวี่แววเลยนะ หรือว่าผมไม่มีดวงกับห้องนี้จริงๆอ่ะ ตั้งแต่เปิดมาไม่รู้เปิดกี่รอบ น่าจะ3รอบแล้วหรือเปล่า นี่เลย 7,000 แล้วก็ 3,000 ทุกคน ยอดรวมที่ได้ก็ 10,000 นะทุกคนรอบนี้ มารอบถัดไปครับ รอบที่10 รอบสุดท้ายของเราแล้วครับผม ของแดงจะออกไหมมาลุ้นกัน บางคนเขาก็บอกว่าห้องนี้ดีมากเลยนะ ได้ของแดง 2-3 ชิ้นก็ว่ามานะผม แต่เราเปิดเนี่ยดีไม่เคยได้เลย แต่ห้องข้างๆอ่ะได้อยู่ ตรงนี้ล่ะ ไม่มีเลยทุกคน ยอดรวมรอบนี้ได้ที่ 16,000 นะครับ ไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้อีกทีนึงครับ โอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับกุญแจ แล้วส่วนตัวอาคารซีนะครับผม ยอดที่เราได้ 10 รอบก็คือ 129,300 ถ้วนๆนะครับผม ทั้งของขาวของม่วงของต่างๆเก็บมาเกือบทั้งหมดแล้วทุกคนยังไม่ได้ค่ากุญแจคือเลยทุกคน กุญแจราคา 200,000 นะครับผม นี่แหละครับผม คืออย่างน้อยอ่ะต้องได้ของแดง1ชิ้นนะทุกคน เพื่อที่จะการันตีกำไรไม่รวมค่าเซ็ตลงนะ ถือว่ามันอาจจะเป็นที่ผมก็ได้แหละ ทุกคนอาจจะเป็นที่ดวงนั่นแหละ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะผม ลองไปเปิดดูได้ทุกคน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมแต่ก่อนที่ผมจะไปผมขอฝากร้าน Top Up Shop ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้เลยต้อง Top Up Shop เท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ